สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง JSFence Channel นะครับศูนย์รวมรั้วดีมีคุณภาพนะครับ วันนี้นะครับเรามีเรื่องสำคัญอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องมาตรฐานหนึ่งครับคุณสมบัติข้อหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นข้อสำคัญที่อยู่ในมาตรฐาน IEC 60335-2-76 ซึ่งเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับรั้วไฟฟ้าโดยตรงนะครับ ซึ่งเครื่องควบคุมยี่ห้อ Speedrite ที่ทาง JSFence เราจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ผ่านมาตรฐาน IEC ข้อนี้ด้วยนะครับงั้นลูกค้าที่ซื้อเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าเราไปเนี่ยมั่นใจได้ในเรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัยเลยนะครับ เรื่องสำคัญที่อยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ก็คือ มาตรฐาน IEC นะครับเขาระบุเกณฑ์ไว้หลายข้อมากนะครับ แต่เรื่องหนึ่งที่สำคัญและอยากมาเล่าให้ฟังมากๆครับ ก็คือเรื่องมาตรฐานในการกันความชื้นนะครับปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าแต่ละรุ่นนะครับ เขามีแหล่งการจ่ายพลังงานหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าบางรุ่นก็สามารถใช้พลังงานได้ทั้ง 3 ระบบเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ไฟบ้านล่ะนะครับ ตัวเครื่องใช่ไหมครับก็จะมีแผงวงจรอยู่ในตัวเครื่องใช่ไหมครับแผงวงจรที่รับไฟเลี้ยงจากไฟบ้าน 220 โวลต์กระแสสลับ ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ แล้วก็แผงวงจรที่ จ่ายไฟไปที่รั้วไฟฟ้านะครับปกติแล้วนะครับ เครื่องจะทำการแปลงไฟนะครับจาก 220 โวลต์กระแสสลับนะครับให้เป็นไฟกระแสตรงก่อน แล้วปล่อยให้เป็น pulse เป็นจังหวะนะครับซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยต้องห่างกันมากกว่า 1 วินาทีขึ้นไปนะครับนี่คือหนึ่งในความปลอดภัยของ IEC เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยไปที่รั้วนะครับ คราวนี้นะครับ ในเมื่อจ่ายไฟ 220 โวลต์เข้ามาในตัวเครื่องใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าตัวเครื่องกันความชื้นได้ไม่ดีล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็มีโอกาสนะครับที่ความชื้นที่เล็ดลอดเข้าไปในตัวเครื่องเนี่ยจะเหนี่ยวนำให้ไฟ 220 โวลต์กระแสสลับเนี่ยกระโดดข้ามไปที่รั้วไฟฟ้าได้ ซึ่งนั่นอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญมากเลยว่าทำไม IEC 60335-2-76 ถึงต้องกำหนดมาตรฐานข้อนี้ลงไปในมาตรฐาน IEC ด้วยนะครับ ซึ่ง ทาง IEC นะครับแนะนำว่ามาตรฐานในการกันความชื้นขั้นต่ำที่แนะนำนะครับก็คือ IPX4 นะครับ มาตรฐาน IP นะครับจะมีเลขอยู่ 2 ตัวนะครับเช่น IP 65 IP 68อะไรอย่างนี้นะครับ เลขตัวหน้าก็คือการกันฝุ่นนะครับ เลขตัวหลังก็คือการกันน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น X เนี่ยคือหมายถึงว่า ไม่ได้ทำการทดสอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างตัวด้านหลังนะครับ สมมติเลข 4 ใช่ไหมครับ 4 เนี่ยคือระดับฝนตกนะครับ ซึ่งเป็นการมาตรฐานกันความชื้นขั้นต่ำที่ทาง IEC กำหนดนะครับ ซึ่งอย่างน้อยเขาแนะนำให้อย่างน้อยเนี่ยควรจะกันได้อย่างน้อย IPX4 นะครับ ใครที่กันได้ดีมากกว่านี้ก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ คราวนี้เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าเนี่ยมันก็มี แหล่งจ่ายพลังงานตั้งหลายแบบ มีการใช้งานตั้งหลายแบบเนาะมีไฟบ้าน มีแบตเตอรี่ มีโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ แต่เขากำหนดว่า ควรจะกันความชื้นได้ทุกรุ่นขนาดนี้ ถ้าเกิดแบบโอ้โหรุ่นที่อยู่กลางแจ้งก็คงไม่แปลกนะมันก็ต้องกันอยู่แล้วอย่างโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ต้องกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่รุ่นไฟบ้านนี่สิโอ้โหมันยังกันได้ด้วยนะครับแล้วขอบอกครับเครื่อง Speedrite ของเราทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไฟบ้านหรือแบตเตอรี่หรือโซลาร์เซลล์ก็ตามผ่านมาตรฐานข้อนี้ทั้งหมดเลยนะครับผ่านมาตรฐานอย่างน้อย IPX4 ทั้งหมดเลยนะครับก็4ก็คือระดับฝนตกเนาะนั่นหมายความว่าก็จะต้องโดนน้ำได้ใช่ไหมครับโดนน้ำนะไม่ใช่แช่น้ำนะครับโดนน้ำเพราะ4คือระดับฝนตกนะครับก็ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถโดนน้ำได้แต่ว่าแช่น้ำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะต้องติดตั้งให้อยู่สูงจากพื้นเพื่อป้องกันการเปียกน้ำสมมติฝนตกมาแล้วเราย้ายเครื่องไม่ทันเกิดเครื่องแช่น้ำอยู่เดี๋ยวเครื่องจะเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้เครื่องที่ได้มาตรฐาน IPX4 แล้วเนี่ยอย่าง Speedrite แล้วทุกรุ่นนะครับเวลาใช้งานก็ต้องตั้งให้ลอยจากพื้นนะครับคราวนี้ ถึงแม้ว่า เครื่องของเราทุกรุ่นจะผ่านมาตรฐาน IPX4 ก็ตามนะครับ ถ้าเป็นไปได้การใช้งานจริงนะครับก็แนะนำให้มีหลังคาคลุมตัวเครื่องไว้ก็จะดีที่สุดนะครับอย่างน้อยก็คือช่วยป้องกันมันเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับถึงแม้จะเป็นเครื่องที่เสียบปลั๊กไฟบ้านและกันความชื้นได้ดีนะครับ IPX4 ก็ตามนะครับแต่ไม่แนะนำนะครับว่าให้ใช้เอาเครื่องรุ่นที่เราเสียบปลั๊กไฟบ้านเนี่ยไปใช้งานกลางแจ้งตากแดดตากฝนนะครับไม่แนะนำเลยนะครับ ถ้าจะใช้ตากแดดตากฝนแนะนำว่าใช้รุ่นที่เป็นแบตเตอรี่หรือเป็นโซลาร์เซลล์จะดีกว่าหรือเอารุ่นที่เป็นพลังงาน3ระบบแต่ต่อร่วมกับแบตเตอรี่แล้วไปใช้กลางแจ้งอย่างนี้ยังพอรับได้นะครับแล้วก็พยายามทำหลังคาคลุมเอาไว้นะครับยกเว้นรุ่นโซลาร์เซลล์ละกันโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องทำหลังคาคลุมเพราะว่าถ้าทำหลังคาคลุมมันก็จะไม่ได้โดนแดดเนาะงั้นก็ถ้าเป็นรุ่นโซลาร์เซลล์อย่างรุ่น S80 นะครับก็สามารถตั้งกลางแจ้งได้เลยนะครับ อย่างรุ่น S80 เป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ นี่อย่างรุ่นนี้นะครับรุ่น S80 โซลาร์เซลล์นะครับก็อย่างรุ่นนี้ก็สามารถตั้งตากแดดตากฝนได้เลยกลางแจ้งได้เลยไม่จำเป็นต้องมีหลังคาคลุมก็ได้นะครับโอเคคราวนี้นะครับก็จะบอกว่าวันนี้เราเล่ามาขนาดนี้นะครับแค่เล่าอย่างเดียวก็คงไม่พอนะเดี๋ยวเราจะทำการทดลองให้ดูด้วยนะครับว่าเครื่องของเราทุกรุ่นเนี่ย มันตากฝนได้จริงหรือเปล่าแม้กระทั่งรุ่นไฟบ้านเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับยังไงถ้าอยากรู้แล้วก็ตามผมมาดูกันได้เลยครับ เฮ้ยเติร์ด
อ้าว
เนี่ยพี่ไปดู YouTube JSFence มาเฮ้ยเขาบอกว่าเครื่องรั้วไฟฟ้า Speedrite อ่ะตากฝนได้ทุกรุ่นเลยนะรุ่นไฟบ้านก็ได้รุ่นโซลาร์เซลล์ก็ได้รุ่นแบตก็ได้
รั้วไฟฟ้าตากฝนเนี่ยนะ
โอ้ ใช่ งงมากเลย เครื่องอะไรมันจะตากฝนได้โอ้โหมันต้องใช้ไฟไม่ใช่เหรอ
ทำไปทดสอบกัน
เนี่ยเครื่องตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ย
อ้าว
โซลาร์เซลล์เนี่ยตัวเนี้ย S80 เนี่ย
อ๋อ S80
ใช่ใช่เขาบอกว่าตัวเนี้ยมาตรฐานของเขาอะ IPX4 เลยนะ
IPXC
ใช่สี่เนี่ยพี่ไปหาข้อมูลมาเว้ย4เนี่ยคือเป็นระดับฝนตกเลยนะ มันก็ตรงกับที่เขาบอกเว้ยเนี่ย เอาไงดีเนี่ยเรา
มารดน้ำต้นไม้เลย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
จัดไป
มา เติร์ดเรามาทดลองกันเลยครับ
อันนี้ต่อเข้ากับที่วัดไฟแล้วนะ เปิดเครื่องแล้วด้วยนะ
อ๋อ เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวเขาดูก่อนอ๋อจริงจริงจริงเนี่ยมีไฟสีเขียวกระพริบละแสดงว่าเปิดเครื่องแล้วจริงๆด้วย ดูดิไฟได้เท่าไหร่ อ๋อ8,100 โวลต์นะครับโอเคอันนี้ตอนแห้งๆนะเดี๋ยวลองดูซิว่ารดน้ำต้นไม้แล้วจะเป็นยังไง
ลดเลยนะ
ลดเลยลดเลย โอ้โหนี่โชว์กันสดๆเลยนะครับเนี่ยโชว์กันสดๆเลย เดี๋ยวลองดูซิเป็นไง เออ
มันยังเท่าเดิมเลยอะ
เป็นไงเนี่ย ใช่ยัง 8,100 โวลต์อยู่เลย ไหนดูเครื่องนี้เครื่องยังทำงานปกติไหม อ๋อทำงานปกติด้วยเนี่ยเติร์ดลองลดอีกที เออเนี่ยยังทำงานอยู่ปกติจริงๆด้วยเนี่ย
โอ้
เออจริงๆจริงๆแสดงว่าเครื่องตัวนี้ตากฝนได้จริงๆด้วยเนี่ยเขาบอกว่า S80 เนี่ยมันเป็นแบบโซลาร์เซลล์มันมีแบตเตอรี่ในตัวมีแผงโซลาร์เซลล์ในตัวเลยเขาบอกว่าใช้ตากแดดตากฝนได้นะเนี่ยเออแสดงว่าจริงจริงจริงโอเคโอเค
ไปเราจะไปรดน้ำต่อแล้ว
โอเคโอเคไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วโอ้อะไรขอความช่วยเหลือแค่นี้ก็บ่นโอ้ เฮ้ยเติร์ดเติร์ดเติร์ดข่าวใหม่ข่าวใหม่ เนี่ยเขาบอก Speedlite รุ่น Unigizer อ่ะใช้ไฟบ้านได้ใช้แบตได้ใช้โซลาร์เซลล์ได้เขาบอกตากฝนได้เหมือนกัน IPX4 เหมือนกันเลย เออ
ครั้งที่แล้ว S80 น่ะพลังงานแสงอาทิตย์เข้าใจได้นะ แต่ครั้งนี้ไฟบ้านนะพี่ใหญ่
เออเนี่ยจริงๆจริงๆเนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่นนี้เลยเนี่ย Unigizer เนี่ยเขาบอกว่าไฟบ้านได้แบตได้เนี่ย IPX4 จริงๆด้วย
ชัวร์นะ
เออนั่นแหละมาลองกันลองกัน
อ้าวลองกัน
มามามา
พี่ใหญ่แล้วอันนี้จะรู้ได้ไงอ่ะมันโดนฝนได้จริงอ่ะ
เออเนี่ยลองดูหลังเครื่องดีลองดูหลังเครื่องเนี่ยมันมีฉลากอยู่นะเนี่ย
หลังเครื่องเหรอ
เอ้ยนี่ไงฉลากเนี่ยเขาเขียน IP24 จริงๆด้วยโอ้โหจริงๆมันกันฝุ่นได้ด้วยนะเนี่ยเลขหน้าเป็น2เนี่ยคือเลขของฝุ่น
โอ้
เลขหลังคือน้ำ เออโอเคโอเคโอเคมาลองเลยดีกว่าลองเลยดีกว่า
ลองกันลองกัน
ลองลอง
โอเคผมต่อแล้วนะครับพี่ใหญ่
มามา ได้มาลองมาลองเลยลองเลย เครื่องรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองกันด้วยกันต่อกับแบตเตอรี่นะคือจริงๆแล้วรุ่นนี้ครับต่อไฟบ้านได้ต่อแบตเตอรี่ได้นะครับแต่ว่าเราใช้กลางแจ้งควรจะใช้จากแบตเตอรี่นะครับและดีที่สุดคือควรจะมีหลังคาคลุมตัวเครื่องไว้ด้วยแต่อันเนี้ยเราอยากรู้ว่ามันตากฝนได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนี่ดูก่อนดูก่อนเปิดเครื่องเลยครับ นี่เราต่อไฟจากแบตเตอรี่อยู่นะ เลื่อนมาขวาสุดเลยครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้ที่หน้าเครื่องนะครับ โชว์แถบสีเขียวสูงสุดนะครับคือไฟปล่อยมาเต็มเลย ดูที่รีโมท นะครับอยู่ที่ 9,900 โวลต์นะครับ ตอนนี้คือตอนยังแห้งๆอยู่นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองเลยมาสมมติฝนตก ไปไง
โดนฝนแน่นะ
เอาเลยมา ให้รู้กันไปเลย ไหนๆก็ไหนๆละ โอ้โห รดน้ำกันเต็มๆโหดูดิมันทำงานปกติไหม ยังโชว์สีเขียวอยู่จริงๆด้วยเติร์ด เนี่ยเครื่องยังเขียวอยู่เลย นะครับ อ๋อนี่ไงครับยังวัดไฟได้ที่ 9,900 โวลต์อยู่เลยนะเนี่ย โอ้โห เขาตากฝนได้จริงๆด้วยเติร์ด สุดยอดสุดยอดเชื่อละเชื่อละเชื่อละเชื่อหรือยังเติร์ดเชื่อหรือยังเนี่ย
เอา สองเครื่องแล้วนะ จะรดน้ำต้นไม้
โอเคพี่พอใจแล้วพี่พอใจแล้วไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
แล้วนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวชมการทดสอบแบบหารือโหด Extreme Test ของเราไปแล้วนะครับคงไม่มีใครกล้าโหมารดน้ำต้นไม้โชว์ขนาดนี้เนาะขนาดต่างประเทศเขายังไม่ทำเลยนะครับโหแต่ JSFence เราใจป้ำมากเราลองให้นะครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อเครื่องจากเราไปนะครับได้รับความมั่นใจอย่างเต็มที่นะครับว่าเครื่องของเราเนี่ยตากฝนได้จริงๆนะครับก็คำเตือนนะครับ การทดลองวันนี้เป็นการทดลองที่ห้ามลอกเลียนแบบเลยนะครับถึงแม้ว่าเครื่องเรามันจะตากฝนได้จริงแต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปทดลองเล่นเองเลยนะครับก็ให้รับรู้รับทราบไว้ว่ามันตากฝนได้ก็พอแล้วเพื่อให้มั่นใจในคุณภาพสินค้าของเรานะครับก็ สำคัญที่สุดนะครับคือเครื่องรุ่น ที่เอาไปใช้ตากแดดตากฝนแบบนี้ได้นะครับแนะนำว่าให้ใช้จากแบตเตอรี่และโซลาร์เซลล์เท่านั้นสมมุติเราใช้รุ่นไฟบ้านหรือใช้รุ่นที่ใช้พลังงาน3ระบบเนี่ยถ้าเราต่อปลั๊กไฟบ้านอยู่เนี่ยห้ามเลยนะครับไม่ควรเอาไปใช้กลางแจ้งเด็ดขาดนะครับควรจะทำเป็นตู้ปิดมิดชิดเป็นอะไรเป็นหลังคาคลุมให้ดีที่สุดไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องไปใช้กลางแจ้งจริงๆแนะนำให้ใช้เฉพาะรุ่นที่เป็นแบตเตอรี่หรือว่าโซลาร์เซลล์เท่านั้นแล้วก็พยายามทำหลังคาคลุมตัวเครื่องคลุมแบตเตอรี่เอาไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยจะดีที่สุดนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับดูการทดสอบนี้ไปแล้วหวังว่าทุกคนจะมั่นใจในประสิทธิภาพของรั้วไฟฟ้า Speedrite by JSFence กันมากๆนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ JSFence ศูนย์รวมรั้วดีมีคุณภาพครับ แล้วพบกันใหม่ครับ เฮ้ยเติร์ดมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยเนี่ยเครื่องรุ่นไฟบ้านอ่ะถูกสุดเลย M500 เนี่ย 3,900 รุ่นเนี้ยรุ่นเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาบอกว่ากันฝนได้เหมือนกัน กันความชื้นได้เหมือนกันเลยเนี่ยเสียบปลั๊กไฟบ้านด้วยนะเนี่ยให้ดูเนี่ยมีปลั๊กไฟไหมเนี่ย เนี่ยต่อปลั๊กไฟเลย test อีกเปล่า test อีกเปล่า
โอ้ไม่ต้อง test แล้ว เปิดหลังเครื่องดูก็รู้ IPX4
โอ้จริงเหรอ ใช่ใช่ใช่เนี่ย IPX4 จริงๆด้วย โอเคโอเคไม่ต้อง test แล้วเนอะ